สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รัก คืนนี้เรามีเรื่องราวที่ร้อนระอุ แต่ก็เต็มไปด้วยความน่าฉงน จากเวทีที่ควรจะทรงเกียรติที่สุดในโลกมาเล่าให้ท่านฟังค่ะ ลองจินตนาการถึงห้องประชุมใหญ่ ณ กรุงเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ ที่ซึ่งผู้แทนจากนานาชาติมานั่งรวมกัน เพื่อถกเถียงเรื่องสำคัญ แต่ทว่าการประชุมครั้งนี้กลับมีฉากที่ทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมต้องฮือฮา และประธานต้องถึงกับออกปากเตือน เรื่องนี้เกิดขึ้นในการประชุม IPU ค่ะ ที่นั่นกัมพูชาได้เลือกที่จะใช้เวทีโลกแห่งนี้ โจมตีประเทศไทยอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาพยายามกล่าวหา ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทย เพื่อเป้าหมายเดียวที่ฟังแล้วน่าตกใจนั่นคือ เพื่อให้ตัวเองได้เงินทุน ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ ผู้แทนกัมพูชาได้กล่าวหาว่าประเทศไทยใช้อาวุธชีวภาพ สารเคมีในเรื่องการจัดการกับสารตกค้าง นี่คือการโกหกอย่างน่าไม่อาย พูดจาอย่างน้ำไหลไฟดับ จนกระทั่งล่วงเลยเวลาที่กำหนด ภาพที่ปรากฏออกมานั้นคือผู้แทนที่พยายามหลับหูหลับตาพูด พวกเขาพูดคล่องแคล่ว ใช่ค่ะ แต่พูดคล่องไม่ได้หมายความว่ามีพยานหลักฐานรองรับในสิ่งที่พูดว่าถูกต้องเสมอไป พวกเขาจะพยายามใช้วาทกรรมต่างๆ แต่ก็ใช่ว่าคนฟังบนเวทีโลกเขาจะเชื่อหรือจะรู้ไม่ทัน เมื่อประธานการประชุมได้เตือนอย่างสุภาพและมีมารยาท สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ แทนที่จะหยุด ผู้แทนท่านนี้กลับไม่สนใจกติกา ไม่สน 4 สน 8 และขอพูดให้จบ พฤติกรรมนี้ทำให้เขาถูกมองเป็นทั้งตัวตลก และผู้ที่ไม่มีมารยาทในที่ประชุม ในสายตาของนานาชาติ ที่ไม่ได้โง่เขลา พวกเขาเสพข้อมูลทั้งสองฝ่าย และย่อมเห็นเองว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่น้ำหนักเบา ในขณะที่เวทีโลกเต็มไปด้วยละครและการใส่ร้ายป้ายสี เบื้องหลังม่านกลับมีความคืบหน้าของการเจรจาในระดับทวิภาคีที่จับต้องได้ การประชุมร่วมกันของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกับ JBC ได้เริ่มขึ้นแล้ว และมีข้อสรุปที่สำคัญถึง 3 เรื่อง ประเด็นเหล่านี้คือเรื่องที่ไทยและกัมพูชากำลังคุยกันอย่างจริงจัง นั่นคือ 1. การถอนกำลังอาวุธหนัก 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งต้องมีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติ 3. การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีไซเบอร์สแกม นี่คือนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าเรื่องเหล่านี้จะถูกนำมาคุยกันอย่างแน่นอน ผู้แทนฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากพูดมากขนาดที่ว่า ถูกเสนอแนะว่าไปพูดที่นครวัด จัดไลฟ์พูดไปเลยเต็มที่ แต่รัฐมนตรีว่าการกลาโหมไทยก็ได้ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่า ถ้าคุยแล้วไม่เป็นโลเป็นพาย ไม่เป็นรูปธรรม ก็ต้องจบ และหลังจากนั้นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ สถานการณ์ชายแดนอาจยังคงนิ่งอยู่ เพราะตอนนี้มีไพ่สำคัญที่สหรัฐอเมริกาถืออยู่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการประชุมที่มาเลเซียที่กำลังจะมาถึงนี้ แสดงว่าอาจไม่ใช่การสู้กันเอง แต่มีตัวแปรใหญ่ที่ควบคุมสถานการณ์อยู่เบื้องหลัง พี่น้องคะ ในโลกของการทูตและการสื่อสาร การพูดเยอะไม่ได้หมายความว่าพูดจริง และการพูดคล่องไม่ได้หมายความว่ามีพยานหลักฐานรองรับ พฤติกรรมที่เขมรก็คือเขมรที่ไม่สนใจกฎกติกา อาจจะทำให้ได้แสงสปอตไลท์ชั่วขณะ แต่ในที่สุดแล้ว นานาชาติย่อมเห็นและชั่งน้ำหนัก สิ่งที่เราทำได้คือ ตรึงกำลังอย่างไม่ประมาท และใช้ความจริงที่นุ่มกว่า เข้าสวนกลับ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความจริงที่หนักแน่นย่อมมีน้ำหนักมากกว่าลมปากที่ไร้ซึ่งกาลเทศะเสมอ และนี่คือเรื่องราวจากเวทีโลกที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ค่ะ